ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Hello everyone, welcome to Lifestyle by Bai Buriram นะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตสถานการณ์ในประเทศออสเตรเลียอีกแล้วนะคะเพื่อนในประเทศออสเตรเลียในรัฐควีนสแลนด์นะคะเพื่อน ช่วงนี้บางพื้นที่นะคะก็ ต้องปิดถนนนะคะเพื่อนน้ำท่วมอีกแล้วพี่น้องต้องมีปิดถนนนะคะในเมืองพี่ปายตอนนี้นะคะเลมิตันบริดจ์ก็ปิดถนนอีกแล้วนะคะเพื่อนห้ามจราจรนะคะเพื่อนก็เลยเอามาอัปเดตให้ฟังนะคะ ปีนี้น้ำท่วม3รอบแล้วนะคะน้ำท่วมหนักนะคะน้ำท่วมแบบ major นะคะ ในรัฐควีนสแลนด์ในประเทศออสเตรเลียนะคะซึ่งขณะนี้นะคะน้ำฝนตกไปแทบ ทั่วทุกพื้นที่นะคะเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นรัฐนิวเซาท์เวลส์นะคะเพื่อนแต่ว่ารัฐควีนสแลนด์โดนเยอะกว่าเพื่อนเพราะว่ามันท่วมเยอะนะคะมัน ฝนมันเยอะแล้วมันท่วมบ่อยแล้วก็เสียหายความเสียหายน่ะเสียหายเยอะมากนะคะ สอง major ครั้งแรกน่ะเพื่อนความเสียหายเยอะนะ ครั้งแรกว่ายังสูงเท่านี้ครั้งที่สองสูงกว่าครั้งแรกนะแล้วครั้งนี้กำลังเริ่มปิดถนนปิดอะไรนะคะกำลัง safe นะคะในด้านต่างๆนะคะห้ามจราจรนะคะเพื่อนก็คนก็ panic นะคะเพื่อนๆพี่ใบไม่มีเวลาไปช้อปปิ้งซื้อของเหมือนคนอื่นเขาเลยที่ว่าจะตุนของตุนอะไรเพราะว่าสามีไม่สบายนะคะ ก็มาแต่โรงพยาบาลเนี่ยเพื่อนตอนนี้ก็พี่ใบอยู่หน้าโรงพยาบาลเนาะนั่งอยู่บนรถเนาะอยู่หน้าโรงพยาบาลเนาะกำลังจะเข้าไปก็เลยเอามาอัปเดตสถานการณ์ให้ฟังนะคะ ในพื้นที่ต่างๆนะคะในโซนซึ่งพี่ใบก็อยู่โซน Sunshine State นะคะเพื่อนเนาะไม่ว่าจะเป็น Sunshine Coast ทางโน้นนะคะ ทาง เมืองใหญ่ๆใน Sunshine Coast ทางSunshine Coast ทาง กิมปีทางโน้นนะคะและก็ เมลีบาโรนะคะเพื่อนเนาะก็น้ำท่วมนะคะเพื่อน ความรู้สึกว่ามันแย่นะเพื่อนว่าเจอปีละ3ครั้งก็ไม่ไหวนะเพื่อนแต่ละคนคนที่เขาเจอผลกระทบน่ะมันแย่น่ะ ก็ไม่รู้จะทำไงเพราะว่าการที่เกิดน้ำท่วมกันคืออุทกภัยนะคะมันเป็นภัยธรรมชาติพี่น้อง ว่าไอ้โควิดแย่แล้วก็ยังน้ำท่วมมันก็ยิ่งแย่กว่าโควิดอีกเพื่อน ก็ยอมรับว่ารัฐบาลเขาก็ช่วยเหลือ support นั้นเพื่อนแต่ว่ามันก็ โอ้ประเทศออสเตรเลียนะคะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายของที่รัฐบาลจ่ายน่ะมันจ่ายเยอะมากนะคะเพราะว่าตั้งแต่พี่ใบมาอยู่รัฐเนี่ยนะพี่ใบเริ่มมาอยู่รัฐเนี่ย คือครั้งแรกเลยที่โดนกระทบหนักที่สุด ไฟป่านั้นเพื่อนตอนนั้นที่มานี่เจอหนักมากประเทศออสเตรเลียนะคะเพื่อนเจอไฟป่ารุนแรงนะคะ ซึ่งความเสียหายก็เยอะ เยอะนะคะเพื่อนแล้วก็ พอไฟป่าเสร็จนะคะโควิด มาอีกเจอล็อกดาวน์รัฐบาลก็จ่ายเงินเพียบนะคะเพื่อน พอโควิดแล้วนะคะ เจอน้ำท่วมปีนี้เจอ3รอบนะเพื่อนก็เลยเป็นอะไรที่เห็นอกเห็นใจนะคะ ในฝ่ายรัฐบาลเหมือนกันนะเพื่อนเนาะ ว่าเขาก็ช่วยเหลือนะเขาก็ช่วยเหลือ ก็อย่าง เมื่อ2 เดือนที่แล้วก็ จ่ายค่า for living นะคะเพื่อนเงินที่การ ดูแล การอยู่การกินนะคะ รัฐบาลเขาก็ให้เงินนะคะเพื่อนซึ่งพี่ไปก็ได้เนาะและก็3 เดือนก่อนโน้นก็มีค่าไฟเนาะที่ว่าจ่ายค่าไฟให้เนาะก็เป็นอะไรที่ดีๆนะคะเพื่อนเงินถึงไม่มากมายนะคะ แต่ว่าก็ยังช่วยดูแล support กับประชากรของเขาอยู่นะคะเพื่อนๆขอบคุณเด้อขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเพื่อนพี่ใบก็ไม่มีอะไรมากนะคะ อยากจะมาอัปเดตนะคะ และความเห็นอกเห็นใจกับ ประชากรที่อยู่ในประเทศออสเตรเลียนะคะ ในรัฐควีนส์แลนด์และก็ รัฐต่างๆนะคะ ที่เจอผลกระทบของ อุทกภัยครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวพี่ใบจะเข้าไปหาสามีนะคะเพื่อน เมื่อเช้าพี่ใบออกมาแต่เช้าเพื่อน คิดว่าวันนี้มันมีตลาดนัดนะ ที่ไหนได้มันไม่มีนะเพื่อนมันฝนตกตรงตลาดนะน้ำมันขังเขาก็เลยวันนี้ไม่มีตลาดนัดตรงตลาดตรงนั้นน่ะเพื่อนอดเลย เพราะปกติวันอาทิตย์น่ะจะเป็นตลาดนัดใหญ่ในเมืองนี้นะเพื่อนจะมีของขายอย่างมีคนไทยมาขายของเยอะในเมืองนี้นะแต่วันนี้อดเลยดวงไม่ได้กะจะได้กินขนมครกสักหน่อยอดนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ